สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมากิน
อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ
ถั่วฝักยาวยักษ์ค่ะนี่นะคะ
ตัวกระทายักษ์ค่ะ
นี่นะคะวันนี้ ไม่เด็ดไม่เดียวเผ็ดเด็ดดอยค่ะ
มาหือกระเสือ อย่างนะ
เผ็ดเด็ดดอยวันนี้ คุณชื่อ อาริเซ อ่ะกินแล้วเหรอไม่โดนอะไรอีก เป็นผู้นะ เห็นไหมคะ ทางไหนอ่ะ
ตัวใหญ่อะ
นี่นะคะ เผ็ดเด็ดดอย
ไม่ยินหรอ
วันนี้ กินส้มตำโจ๊ะ ไม่เผ็ดเด็ดดอย วันนี้ถั่วฝักยาวอร่อยไหมคะ อ๋อเอาน้องบอกว่าอร่อยนะ
<laughs>
คุณก็
สวัสดีค่ะ อีกคนอันนี้ ค่ะ
ต้องก่อนเลย ถ้าใครอยู่ไม่อยากใครอยู่ ขยับไป อย่าทำได้นะเจ๊เดี๋ยวคุณผู้ชม อย่าเว้ อย่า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  ได้ไม่เอา ทุเรศ สงสัยกล้องยัง
มาแล้ว
มาแล้วเหรอ เอาไป
ทุเรศ
ไปละตากล้อง ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาอันนี้อันนี้อันนี้